รถสายครอบครัวที่น่าสนใจชุดที่ 2 ของวันนี้ครับ มีทั้งหมด 5 คัน ท่านไหนกำลังมองหาอยู่ ตามเข้าไปชมกันได้เลยครับ มาดูคันที่น่าสนใจคันแรกกันครับ คันนี้เป็น Toyota SportRider รถปี 2000 ครับ รถบ้านเจ้าของขายเอง เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 นะครับ เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 2 ล้อครับคันนี้ เลขไมล์ 202,000 กว่า เครื่องดี เกียร์ดี ไม่มีชน สีเดิม เบาะหนังเดิมภายในสวยสะอาด ฝากระโปรงเดิม ประตูไฟฟ้า น่าจะหมายถึงประตูกระจกไฟฟ้านะครับ สนใจสอบถามได้ วิดีโอคอลได้ ภาษีปี 68 มีเล่มพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 109,900 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นราคาค่อนข้างต่ำครับ อันนี้น่าจะเป็นเพราะเจ้าของขายเองนะครับ พอดูวิธีเขียนแล้วก็วิดีโอที่เขาถ่ายไว้ ซึ่งจะมีไว้ให้ดูตอนท้ายๆนะครับ ไปดูไปชมให้จบครับ คันนี้อยู่อำเภอบุญทลิก อุบลราชธานีนะครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลได้ครับ เจ้าของบอกไว้แล้ว ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถดูครับ เพราะรูปที่ถ่ายมาแล้วก็วิดีโอยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อย แล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมวิดีโอคอลเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้หลังจากคลิปวิดีโอที่เจ้าของถ่ายไว้ครับ
รถบ้านคันงามๆจ้า SportRider นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ควันยังบ่ดับเลยนะคะ สภาพเครื่องดีแฮงนะคะ สวยค่ะ สวย สวยจ้ะ ถ่ายรอบคันให้เบิ่งนะคะ สวยๆจ้า รถบ้านนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้นะคะ ไปไว้ใช้นะคะ สภาพยังดีค่ะ ก็ติดต่อนะคะแม่นุ่นได้เลยเด้อจ้า รถแม่นุ่นเองจ้า
คันนี้เป็น Isuzu ไทยรุ่ง Van รถปี 1997 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา โฟร์วิน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบครบ ครบนี่หมดเมื่อไหร่ครับ ชุดโอนพร้อม ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 68,000 บาทครับ รถอยู่พระนครศรีอยุธยา ท่านไหนอยู่ใกล้ แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ไม่งั้นก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบเป็นเบื้องต้นดูครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Isuzu Adventure อีกคันครับ คันนี้เป็นปี 2005 รถครอบครัว 7 ที่นั่งเดิมๆทั้งคัน เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล เครื่องนิ่มไม่พ่นไม่ไอ เกียร์ธรรมดา เข้าง่ายไม่มีหลุด เลขไมล์ 180,000 กว่าครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน ช่วงล่างแน่นไม่มีหลวมขับนิ่ม เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คันนี้ก็คือ 125,000 บาทครับ รถอยู่ในเมืองขอนแก่นครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับ ไม่งั้นขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ เพื่อให้ดูว่ารถมีจริงหรือไม่ตรงปกหรือไม่รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถกันครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์ครับ แล้วค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น มาดู Toyota Fortuner เท่ๆสักคันครับ คันนี้เป็น 2.7 ปี 2007 ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 เกียร์อัตโนมัติ รถสีเดิม เครื่องเดิม สภาพดีมากๆ ชุดแต่ง TDR รอบคัน ล้อแม็กขอบ 20 ยาง AT ชุดแต่งจมูก TRD มีแหลกหลังคาบน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ปั๊มเบรกจานดิสใหญ่แต่ง ปลายท่อสแตนเลสญี่ปุ่น ภายในเคฟล่า เบาะหนังสวยสะอาด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ห้องเครื่องสวยสะอาดใหม่ๆ ระบบไฟเส้นใหญ่ไฟแรงเดินสะดวก ระบบไล่ฝ้าหลังมี เครื่องเกียร์ช่วงล่างอย่างเทพนิ่มนวลสุดๆ เจ้าของว่าอย่างนั้นนะครับ เบาะแถวหลังพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บกว้างสุดๆ แอร์ดิจิตอล แอร์หลังเย็นฉ่ำ หน้าจอ Android เครื่องเสียง BM หน้าจอกลาง1ตัว หัวหมอน2ตัว ข้อมูลเจ้าของลงไว้เยอะนะครับ แต่ไม่บอกว่าปีภาษีเท่าไหร่ ติดแก๊สหรือไม่ ก็ลองไปสอบถามกันดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 279,000 บาท ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ คันนี้อยู่พระราม 2 เลียบทางด่วนทุ่งครุครับ แต่ไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูรถตรวจสอบรถตัวจริง เอกสารตัวจริงให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการสิ่งใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ คันสุดท้ายนี่เป็น Honda CRV 2.0 Two Wheel นะครับ เป็น Gen 3 ปี 2009 ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดแนะนำเลยนะครับว่าขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถคันนี้ดูก่อนนะครับ ว่ารถมีจริงหรือไม่ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ รายละเอียดคันนี้ก็คือเครื่องดีเลยไม่มีเยิ้มเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะ เกียร์อัตโนมัติ แอร์เย็นเพลงเพราะ ติดแก๊สหัวฉีดอย่างดี บอดี้สวยไม่มีโดนหนัก มีเก็บสีหลังคาโดนแดดเลียนะครับ ภายในที่แตกเจ้าของบอกว่าจะเก็บงานให้ครับ แตกตรงไหนก็ลองสอบถามดูครับ คันนี้ภาษีปี 66 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ขอวิดีโอคอลดูได้ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นครับ ก็ขอตามที่ผมว่าเลยครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 139,000 บาท ต่อรองดูครับ เรื่องภาษีหรือเรื่องอื่นๆที่ต้องเก็บครับ รถอยู่รามอินทราซอย 23 กรุงเทพมหานครครับคันนี้ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ